หนูก็ว่าผ้าสิ้นสีเขียวอีหยังอันสิได้ลูกแม่ยิงบ่เขาก็ว่าท้องหนูมันแหลมเนาะเขาว่าได้ลูกผู้ชายคักๆเขาว่า แต่ว่าหนูน่ะมั่นใจว่าหนูน่ะได้ลูกแม่ยิงเพราะว่าหนูน่ะได้สบายสีเขียวกับองค์ปู่องค์ย่า
อืม โอ้ เพิ่นให้เพิ่นมอบให้กับมือเลย
แม่นค่ะเอาให้กับมือหนู
โอ
พอห้นูขึ้นมานั่น
ออกมาคนคิงลูกครับท่านผู้ชม
ขึ้น แม่นค่ะขึ้นมาไอ้จากเมืองเพิ่นนั่นก็เป็นวัดเหมือนกับวัดป่าปากโดม
วัดป่าปากดวงที่มีองค์ปู่
แม่น
ปู่พญานาคนะ
ธนมูลนาคราช
ใช่ เหมือนกันเลยค่ะย่างขึ้นมามีวัดมีคนหลาย
โอ้เพิ่นขึ้นมาส่งพร้อมตอนนั้น
แม่นจ้ะขึ้นมาน่ะเป็นวัด แต่ความฝันน่ะคืองูน่ะมากัดนิ้ว แต่หนูน่ะมั่นใจว่ามันสิออกกับอายุหนู อายุ27 ปี
27 ปี
แม่น
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงมายืนอยู่หน้าบ้านคุณครูนุกนิกเนาะครับผมเนาะ พอเที่ยงคิดว่ามั่นใจว่าจะเป็นเลขบ้านเลขที่3ตัวตรงๆงวดที่ผ่านมาแต่ว่าบ่แม่นครับท่านผู้ชมปรากฏว่าออกอายุของครูนุกนิกอีหลีก็คือ72เนาะครับผมเนาะอายุของเพิ่นผมบอกอยู่แล้วว่า27 ปี เป็นยังไงก่อคือจังว่าอีหยังก่อคันแม่นฝันตัวเดียวสิถือหลายอยู่ที่บ่
สิได้เงินเป็นแสนพุ่นล่ะค่ะ
มันเป็นหยังคือว่าจังสั่น
ก็ซื้อตัวละร้อยหมุนกันอยู่หัน400 100คูณร้อยร้อยคูณร้อยซื้อเลขตัวเดียว <laughs> 284แต่ว่าหันอายุ27นั่นหันเอากระถือกอยู่ค่ะแต่ว่าก็ได้พ้นน้ำจิ้ม
ได้ว่าน้ำจิ้ม
<laughs> น้ำจิ้มน้ำแจ่ว
เอาหน่อยก็มู
แม่นจ้ะ
อุตส่าห์ว่าตัวนี้สิซื้อหลายก็มูบัดเอาหน่อยก็มูบัดฮอดมือมา
ไปฝันเพราะว่าอันขอปู่ไว้ว่าจะไปเลี้ยงดอน
เขาจะไปเลี้ยงปู่ตา
แม่จ้ะมื้ออื่นจ้ะสิไปเลี้ยงดอนปู่ตา
ไปขอเพิ่นไหวบ่
ค่ะ ก็สิบ่บนเพิ่นไว้ว่าสอบได้นี่ล่ะค่ะ
โอ้ มาสอบได้
หน้าที่การงานนำแม่นกับบัดนี้นี่ก็เลยว่าวันอาทิตย์จะเลี้ยงดอนอยู่แล้วก็เลยขอปู่นอนอยู่
โอ้เลือกหน้าที่การงาน
ข้างในบ้านนั้นฝันว่าขอเลข3ตัวตรง ถ้าถูกนั่น ก็จะเลี้ยงจังได๋ก็จะเลี้ยงอยู่แล้วก็จะเลี้ยงให้หลายกว่าเก่านะค่ะบัดนี้หมอลำไปลง
ถ้าได้3 ตัวนี่สิ
หมอลำไปลงโลดแล้วค่ะ
โอ้ เพิ่นให้ตัวใดบัดนี้เพิ่นสิเพิ่น
เพิ่นให้248
248
แม่นค่ะแต่ว่าก็สิตามอีกงวดนี้
มันไปออกไสก่อ
มันไปออก5น้อยตรงๆค่ะ
โอ้248นั่น
แม่นค่ะ248 284
ก็แม่นไปห้าน้อยไปต่างประเทศคือสิได้เนาะ
ได้เป็นแสนอีกเสียดายค่ะยังว่าค่ะแต่ไปรอตลาดนัด
ก็จะไปรอตลาดนัด
แม่นจ้ะ
ก็เลยลืมเลย
ถ้าตะลูกไปเล่นสไลเดอร์ลืมบัดตะทีนี่กลับมาเลขสิออกแล้วมาเบิ่งแล้วฮ้องว่าซั่น284ตรงๆแบบเสียดาย
โอ้มือนี่คุณครูนุ่งเงียสิไป
เรียกดอนปูตาจ้ะ
เลี้ยงปู่ตา
แม่น
อยู่ดอน
จ้ะ
เราฝันอะไรยั่งตั้งแต่เลขออกมานี่
ยังบ่ทันได้ฝันจ้ะมื้ออื่นไปเอานำกันอยู่พุ่นไปเอาโศกนำกันบ่เทื่อมื้อแลงฝัน
เพื่อมือแรงฝัน
ค่ะ
มือไปเลี้ยงคนพอดี
แม่นจ้ะ
แต่ว่าจะไหนมือนี่ก็คิดว่าน่าจะมีตัวเลขอยู่ในมือเนาะ
มีแน่นอนจ้ะ เพราะว่าอยู่หันเพิ่นศักดิ์สิทธิ์อยู่เพิ่นสิให้อีกอยู่
284นี่ยังสิซื้อเป็นเลขใหญ่อีกอยู่แม่นบ่
แม่นค่ะ
ยังสิตามเลขใหญ่อีก
แม่นจ้ะเพราะว่ามันบ่ทันได้ออก
เพื่อว่า
ไว้บัดเทื่อถ้าถืออีกก็สิไปเลี้ยงดอนปู่ตา
จะไปเรียกเพิ่นอีก
แม่ถ้าถือหลายก็สิเฮ็ดห้องน้ำให้เพิ่นเพราะว่าหม้องหันห้องน้ำมันน้ำไปบ่ถึง ถ้าถือลอตเตอรี่นี่เอาแท้
จังไดก็ต้องจัดไว้แม่นบ่งวดนี้
แม่นค่ะ
284
แม่นจ้ะ
ให้ FC เพิ่นไว้เป็นแนวทางก่อนเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าความฝันก็ถ้าเบิ่งอีกเนาะแม่นบ่
จ้ะบ่
ว่าเฮาสิเป็นมันสิเป็นตัวเก่าตัว284บ่ที่เพิ่นจะมาบอกหรือว่าจะเป็นตัวใหม่เฮาก็ต้องถ้าเบิ่งไปนำกันอีกเนาะ
แม่นจ้ะ
อ๋อขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายครับ ครับผมท่านผู้ชมตัวเลข 284 หรือว่า 248 นี่ คุณครูตรงนี้ก็บอกอยู่แล้วว่า ปู่อยู่ดอนปู่ตาเพิ่นมาเขียนให้ตั้งแต่งวดที่ผ่านมา แต่ว่าข้ามไปต่างประเทศ 3 ตัวตรงๆเลยครับผมท่านผู้ชม เอาก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านเอาสมุดปากกามาจดไว้เบิ่งเนาะถ้าท่านได้ชื่นชอบเนาะแต่ว่าความฝันบ่มีครับผมเดี๋ยวมื้ออื่นครับพอเที่ยงจะพาพี่พาน้อง ไปหาคุณครูตรงนี้อีกครั้งหนึ่งอยู่ดอนปู่ตาเพราะเพิ่นจะไปเลี้ยงดอนปู่ตาครับผมเพิ่นได้ทั้งโชคลาภได้ทั้งหน้าที่การงานเพิ่นเลยจะไปเลี้ยงดอนปู่ตามื้ออื่นก็ไปถามเบิ่งนำกันครับว่าจะมีเด็กเด็ดๆให้พี่น้องอีกเป็นตัวใดหรือว่ายังเป็นตัวเก่าเดี๋ยวไปฟังเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะครับผมเนาะมื้ออื่นเจอกันใหม่สวัสดีครับ